จะตายเลย เฮ้ยอีกนิดเดียว อีกนิดเดียว โอ้ไม่ ทุบมัน เออ นิดเดียว Yes โอ้ โคตรยาก ชนะแล้วเว้ย เฮ้ย ขอพักเกมนี้ยาวเลยละกัน เดี๋ยวนะ ใช่คลิปนี้ทำตั้งแต่วันไหนนะ เดี๋ยวค่อยดูทีหลังก็ได้ เดี๋ยวค่อย โอเค ตอนนี้ก็น่าจะ easy แล้ว ไม่มีบอสแล้ว บอกเลยว่าง่ายแน่นอน ถ้าบอสมันตายแล้ว ตอนบอสอยู่นี่เล่นมากกว่าตอนเล่นสามดาว chapter หนึ่ง Two More อีก เฮ้ย ต่อไปอะไรอีก ด่านสามสิบอีก ด่านยี่สิบแปดด้วย ผมว่าผมควรไปเล่นสามดาว chapter สอง Two More ก่อน แต่คือขี้เกียจก็เลยมาเล่นด่านนี้ก่อน เพราะรู้สึกว่ามันอาจจะง่ายกว่าเยอะเลย เดี๋ยวผมลองไปเล่นด่านนู้นดูบ้างดีกว่า ผมอาจจะรู้ว่าด่านนี้มันง่ายกว่าเยอะมากๆจริงๆ แต่ผมอาจจะคิดผิดเอาจริงด่านนั้นอาจจะง่ายกว่าด่านนี้ก็ได้ เพราะด่านนี้ผมเล่นนานกว่า Two More Chapter หนึ่ง โอเค จบสักที ลาละ บาย